สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอาน โดยอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสงบสุขความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องผู้ที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมและก็รับฟังนะครับรายการตัฟซีรุลกุรอานทางเสียงอิสลามนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการเรียนรู้สิ่งต่างๆที่เป็นคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันมานะครับตลอดระยะเวลานะครับแรมปีที่เราได้พูดคุยกันในเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วันนี้เราก็จะยังอยู่ในซูเราะห์อัลบากอเราะห์นะครับโองการที่271นะครับที่เราได้พูดคุยกันไปในครั้งที่แล้วนะครับ270เป็นเรื่องราวที่มีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการทำซอดาเกาะห์เป็นเรื่องราวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงการความดีงามต่างๆและความประเสริฐต่างๆของการทำซอดาเกาะห์นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการทำซอดาเกาะห์ทั้งในแบบลับๆในรูปแบบลับๆนะครับหรือจะเป็นการทำซอดาเกาะห์การบริจาคทานไปในรูปแบบที่มันเปิดเผยก็ตามนะครับสำหรับในอายะห์อัลกุรอานโองการที่271นะครับก็ยังจะคงเป็นเรื่องราวที่พูดถึงเรื่องของการทำซอดาเกาะห์อีกเช่นเดียวกันนะครับวันนี้นะครับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้จะเป็นเช่นไรนะครับเราไปติดตามดูตัวบทนะครับจากอายะห์อัลกุรอานโองการที่271กันนะครับในซูเราะห์อัลบากอเราะห์พี่น้องท่านใดมีอัลกุรอานอยู่นะครับพี่น้องท่านใดมีอัลกุรอานแปลไทยก็สามารถที่จะเปิดดูไปตามๆกันได้นะครับ เราไปดูตัวบทกันนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม อินตุบดุสศอดะกาติฟะนิอิมมาฮิวะอินตุคฟูฮาวะตุตูฮัลฟุกรออะฟะฮุวะค็อยรุลละกุมวะยุกัฟฟิรุอันกุมซัยยิอาติกุม วัลลอฮุบิมาตะอ์มะลูน คอบีร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในโองการนี้นะครับเป็นการที่พระองค์ยังโฟกัสหรือกำลังพูดถึงเรื่องของการทำซอดาเกาะห์อีกเช่นเคยนะครับในโองการนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเริ่มต้นด้วยกับคำว่าอินตุบดุสซอดะกอตถ้าหากแม้นว่าพวกเจ้าทั้งหลายนะครับทำการแผ่มันออกหรือว่าเปิดเผยมันออกในเรื่องราวของการบริจาคทาน ฟานิอิมมาฮีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็ได้กล่าวเอาไว้นะครับบอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเช่นนี้นะพี่น้องครับเราจะทำทานเราจะบริจาคทานนะครับไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปกปิดหรือจะเปิดเผยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับแต่ในวรรคต่อมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับเจาะจงลงไปอีกหน่อยหนึ่งพี่น้องครับวะอินตุกฟูฮาตุตูฮาวะตุตูฮัลฟุกเราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับบอกว่า แต่ถ้าหากว่าพวกเจ้าทั้งหลายนั้นจะปิดบังมันเอาไว้นะครับ วะตุตูฮัลฟุกเราะแล้วก็มอบให้กับบรรดาผู้ที่มีความยากจนขัดสนฟะฮุวะค็อยรุลละกุมมันจะเป็นการดีกว่าสำหรับพวกเจ้าทั้งหลายวะยุกัฟฟิรุอันกุมมินซัยยิอาติกุมและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทรงกัฟฟิรแปลว่าลบล้างสิ่งต่างๆที่เป็นความผิดแล้วก็บาปอันกุมออกจากตัวของพวกเจ้าทั้งหลายมินซัยยิอาติกุมในสิ่งที่มันเป็นความชั่วต่างๆของพวกเจ้าทั้งหลายวัลลอฮุบิมาตะอ์มาลูนะคอบีรุน และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวต่อนะครับบอกว่า พระองค์นั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ทรงรอบรู้เป็นอย่างดีเยี่ยมเลยในสิ่งที่พวกเจ้าได้ตะมาลูนก็คือได้กระทำเอาไว้ในอดีตการที่ผ่านมาดังนั้นในโองการนี้ครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ทำการเน้นย้ำและก็พูดถึงความประเสริฐของการบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดเผยการบริจาคทานนะครับหรือจะเป็นการปกปิดในเรื่องราวที่เราทำการบริจาคเอาไว้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เริ่มต้นอายะห์นี้ครับอินตุบดุสซอดะกอติฟานิอิมมาฮี บอกว่าถ้าหากแม้ว่าพวกเจ้าทั้งหลายนั้นจะทำการเปิดเผยสิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายได้บริจาคทานไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กล่าวประโยคนี้นะครับหมายถึงสิ่งที่พระองค์ต้องการอยากจะบอกนะครับไม่ว่าพี่น้องจะบริจาคโดยที่พี่น้องประสงค์หรือต้องการอยากจะประกาศหรือว่าพูดออกไปนะครับ หรือในทำนองคล้ายๆกันนี้นะครับแต่ไม่ใช่การโอ้อวดนะไม่ใช่การโอ้อวดการหวังความชมเชยหรือหวังชื่อเสียงจากผู้คนรอบข้างผู้คนในสังคมนะครับแต่การบริจาคของเราที่เราเปิดเผยการบริจาคของเรานั้นมีความมุ่งหวังหรือมี จุดมุ่งหวังในการที่อยากจะให้มีใครสักคนหนึ่งหรือญาติพี่น้องของเราได้ปฏิบัติตามในสิ่งที่เราได้กระทำนะครับดังนั้นคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่บอกว่าไม่เป็นอะไรการที่พี่น้องจะเอ่ยชื่อเอ่ยนามจะกล่าวขานกันในการทำซอดาเกาะห์ของพี่น้องเนี่ยศาสนาไม่ได้ตำหนิศาสนาไม่ได้ห้ามแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ จุดประสงค์ของอายะห์นี้นะครับไม่ได้หมายความว่าให้เรานั้นจะไปโอ้อวดหรือว่าจะไปโชว์สิ่งที่เราได้กระทำได้บริจาคไปในสังคมไม่ใช่ประเด็นนี้นะครับถ้ามีความบริสุทธิ์ใจเราก็ทำได้เลยไม่มีปัญหาหรือมีเจตนาในการที่อยากจะเป็นแบบอย่างให้ผู้คนได้ปฏิบัติตามก็ทำได้เลยเพราะมันตรงกับอายะห์อัลกุรอานโองการนี้ครับในวรรคต่อมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวบอกว่ายังไงพี่น้องครับวะอินตุคฟูฮาวะตุตูฮัลฟุกอเราะแต่ถ้าหากแม้นว่าพวกเจ้าทั้งหลายจะปกปิดเรื่องของการบริจาคเอาไว้เนี่ยมันก็ เป็นเรื่องดีสำหรับพวกเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการบริจาคของพวกเจ้าทั้งหลายที่บริจาคไปให้กับบรรดาผู้คนที่ยากจนขัดสนเนี่ยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้คำว่าฟะฮุวะค็อยรุลละกุมมันเป็นเรื่องราวมันเป็นเรื่องที่ดีกว่านะครับถ้าหากว่าจะให้เลือกปฏิบัติสองสิ่งเนี่ยสองอย่างเนี่ยคือการบริจาค โดยที่เปิดเผยกับการบริจาคแบบ ปิดบังนะครับไม่เปิดเผยเนี่ย เลือกทำอย่างที่สองจะดีกว่าเพราะว่าอะไรครับในอายะห์อัลกุรอานโองการเนี่ยวรรคที่2เนี่ยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดเอาไว้ในเรื่องเนี่ยนะครับนักวิชาการมุฟัสซิรีนนะครับได้อธิบายเอาไว้บอกว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีกว่าแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นหลักฐานที่ได้รับการชี้ชัดจากอายะห์อัลกุรอานนี้ว่าการปกปิดการบริจาคทานการบริจาคทรัพย์ของเราไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่ไม่ได้แจ้งให้ใครรู้มันย่อมดีกว่าการที่จะไปเปิดเผยเพราะอะไรครับมันเป็นการกีดกันความอะไรครับความไม่ดีหรือการ นะครับอาจจะมีความคิดที่แอบแฝงมาเพื่อที่อยากจะโชว์หรืออยากจะให้คนได้ชมเชยนะครับหรือต้องการอยากจะโอ้อวดประการต่างๆเหล่านี้ครับถ้าหากว่าเราทุกคนสามารถที่จะขจัดปัดเป่ามันออกไปจากหัวใจของเราได้การบริจาคของเราแบบเปิดเผยก็ไม่ใช่เรื่องผิดใดๆแต่สิ่งที่ดีกว่าที่นักวิชาการมุฟัสซิรินได้อธิบายเอาไว้เพื่อเป็นการป้องกันไม่อยากจะให้หัวใจของเรานั้นมันมีมลทินหรือมันมีจุดดำๆที่จะเกิดขึ้นในหัวใจของเราดังนั้นการบริจาคแบบปิดไม่เปิดเผยเนี่ยนะครับการบริจาคแบบปิดบังเอาไว้ไม่อยากจะบอกไม่อยากจะประกาศให้ใครรู้ใครทราบเนี่ยมันจะทำให้หัวใจของพวกเรานั้นสงบนิ่งและนักวิชาการมุฟัสซิรินก็หยิบยกอายะห์อัลกุรอานคอมอัฟนะครับหยิบยกหะดีษอีกบทหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีได้กล่าวเอาไว้นะครับอัลจาฮิรุบิลกุรอานิกัลจาฮิริบิศศอดะกอติ วัลมุซิรรุบิลกุรอานิกัลมุซิรริบิศศอดะกอติท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้บรรดาผู้ที่ทำการอ่านกุรอานในจาฮิรแปลว่าเปิดเผยหรือเสียงดัง บรรดาบุคคลที่อ่านกุรอานเสียงดังนะครับนะ เสียงดังตรงเนี้ยหมายถึงเสียงดังยังไงพี่น้องนักมุฮัดดิซีนอธิบายบอกว่านะครับการอ่านกุรอานเสียงดังแบบเนี้ยเพื่อที่จะเป็นการโอ้อวดเพื่อที่จะเป็นการประกาศให้รู้ว่าเราเนี่ยเสียงดีเราเนี่ยอ่านแจ๋วนะครับอยากจะต้องการได้รับคำยินยอมคำชื่นชมจากผู้คนจากผู้ที่ได้ยินได้ฟังนะครับอันนี้การอ่านกุรอานแบบนี้เนี่ยนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลจาฮิรุบิลกุรอานิกัลจาฮิริบิศอดะกอติมันก็คล้ายๆกับมันอุปมาอุปไมยดุจดังเหมือนกับการที่การทำซอดะกอฮ์นะการบริจาคทานนะครับด้วยกับการเปิดเผยพี่น้องครับการบริจาคทานด้วยกับการเปิดเผยก็เหมือนกับการอ่านกุรอานเสียงดังๆที่อยากจะให้คนได้ฟังอยากจะให้คนได้ชมและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวต่อบอกว่าวัลมุซิรรุบิลกุรอานิกัลมุซิรริบิศอดะกอติการที่คนคนหนึ่งเนี่ยอ่านอัลกุรอานนะครับแบบเสียงที่แผ่วเบาเสียงที่ค่อยนะครับไม่ค่อยจะเปิดเผยเสียงนะครับ ก็เหมือนกับว่าคนคนนั้นเนี่ย ทำการซอดะกอฮ์นะครับทำการซอดะกอฮ์แบบลับๆดังนั้นเนี่ยนักวิชาการมุฮัดดิซีนก็ได้หยิบยกหะดีษบทนี้นะครับซึ่งอยู่ในการบันทึกของอิหม่ามอบูดาวูดนะครับแล้วก็เป็นหะดีษที่นักวิชาการหยิบยกมาอธิบายบอกว่าการอ่านกุรอานแบบเสียงดังเนี่ยก็เหมือนคนที่ทำซอดะกอฮ์แล้วก็เปิดเผยชื่อเสียงเรียงนามการอ่านกุรอานแบบเสียงค่อยเนี่ยก็เหมือนกับคนบริจาคที่อะไรครับพยายามปกปิดไม่อยากที่จะให้ใครนั้นนะครับได้รู้ว่าตัวเองทำสิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะไม่ต้องการคำชมเชยจากผู้คนดังนั้นครับอันเนี้ยพื้นฐานเดิมแล้วนักวิชาการนะครับที่เป็นนักวิชาการที่อธิบายอัลกุรอานเองนักวิชาการหะดีษเองเนี่ยก็พยายามบอกและก็ส่งเสริมนะถึงแม้ว่าใครจะทำการบริจาคทานไปในหนทางของอัลลอฮ์และเขาจะเอ่ยชื่อเอ่ยนามเนี่ยก็เราก็ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์เขาเพราะไม่มีใครสามารถที่จะนั่งเข้าไปอยู่ในหัวใจของบุคคลอื่นได้เราไม่รู้ว่าในใจของเขาคิดอะไรไม่รู้ว่าในใจของเขาประสงค์อะไรต้องการอะไรดังนั้นคนที่รับรู้รับทราบสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างพวกเรานั้นมีหน้าที่อย่างเดียวก็คืออัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮ์นะครับแล้วก็ ให้เรานั้นเป็นบุคคลที่อาจจะมีทรัพย์สินเงินทองมากมายเหมือนกับคนที่เขาบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับดังนั้นพื้นฐานตรงนี้นักวิชาการบอกเรื่องที่สำคัญที่สุดในประเด็นนี้นั่นก็คือเรื่องของการโอ้อวดถ้าหากว่าเราบริจาคปราศจากการโอ้อวดก็ไม่มีปัญหาจะเอ่ยนามหรือไม่เอ่ยนามถ้าหากว่าเราอ่านกุรอานเสียงดังโดยปราศจากการที่เราไม่ต้องการอยากจะโชว์ใครโอ้อวดใครนะครับการอ่านกุรอานของเราก็ เป็นการนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถกระทำได้ดังนั้นพี่น้องครับนักวิชาการก็ได้หยิบยกหะดีษซอฮีฮ์อีกบทหนึ่งนะครับซึ่งเป็นหะดีษที่รายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับได้กล่าวเอาไว้บอกว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ในหะดีษบทนี้ค่อนข้างที่จะยาวท่านนบีบอกว่ายังไงครับซะบะอะตุน7ประการด้วยกันยูซิลลุฮุมุลลอฮุ ซึ่ง7บุคคลเนี่ย7จำพวกเนี่ยใน นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขาอยู่ในความร่มเงาอยู่ในความร่มเงาฟีซิลลิฮีในความร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเยามัลกิยาเยามาลาซิลละอิลลาซิลลุฮูซึ่งวันที่จะไม่มีร่มเงาใดๆนะครับที่จะมาบดบังให้บ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารอดพ้นจาก ไฟนะครับเปลวแดดความร้อนแรงจากดวงอาทิตย์อันนี้ก็พูดถึงสภาพของวันกิยามะห์นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ความร่มเงาเกิดขึ้นกับบุคคล7จำพวก7ประเภทด้วยกันซึ่งในวันนั้นจะไม่มีร่มเงาใดๆที่จะมาบดบังมนุษย์ได้เลยนะครับเว้นแต่นะสิ่งที่จะเป็นการให้ร่มเงาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามประการต่างๆที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในหะดีษบทนี้ท่านนบีบอกว่าคนที่จะได้รับความร่มเงาบุคคลกลุ่มที่1หรือบุคคลประเภทที่1ก็คืออิมามุนอาดิลุนอิหม่ามที่ทรงธรรมอิหม่ามที่มีความยุติธรรมมีการไกล่เกลี่ยนะครับคู่กรณีคู่พิพาทใดๆก็ตามแล้วก็ไกล่เกลี่ยไปด้วยกับความยุติธรรมความเที่ยงตรงนะครับอิหม่ามคนนี้บุคคลที่เป็นผู้นำคนนี้เขาจะได้รับร่มเงาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ และบุคคลกลุ่มที่2ครับวาชาบุนนะชะอาฟีอิบาดะติลละห์แล้วก็บรรดาชายหนุ่มเด็กหนุ่มที่เจริญเติบโตมาด้วยกับการเคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไม่เกเรไม่เป็นบุคคลที่อะไรสามเลเทเมาไม่เป็นบุคคลที่ไปกระทำความผิดนะครับ คนคนนี้เวลาที่เขาเจริญเติบโตมาเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานร่มเงาให้กับเขาในวันกิยามะห์ วันกิยามะห์วันที่เขาฟื้นคืนชีพมาเนี่ยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ให้เขาได้รับความร้อนแรงจากแสงแดดที่จะมาแผดเผาตัวของมนุษย์ในวันกิยามะห์นะครับแล้วก็บุคคลประเภทที่3ครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้วะรอจุลานิตะฮาบบาฟิลลาฮิอิจตะมะอาอะลัยฮิวะตะฟัรรกออะลัยฮิท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคนสองคนด้วยกันนะครับผู้ชายสองคนด้วยกันหรือว่าคนสองคนด้วยกันเนี่ยตะฮาบบาฟิลละเขารักกันในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิจตะมะอาเขาร่วมกันรวมตัวกันอะลัยฮิบนหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะตะฟัรรกอและเขาทั้งสองก็แตกกันแยกกันอะลัยฮิบนหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบุคคลที่รักกันเพื่ออัลลอฮ์โกรธกันเพื่ออัลลอฮ์คนคนนี้จะเป็นบุคคลที่ได้รับความร่มเงาในวันกิยามะห์วันที่จะไม่มีร่มเงาใดๆนะครับที่จะมาคอยปกคลุมคุ้มกะลาหัวของพวกเราได้เลยแม้แต่น้อยครับและบุคคลประเภทต่อมาครับบุคคลกลุ่มที่3นะครับบุคคลกลุ่มที่ 3กลุ่มคนกลุ่มที่4ครับขอมาอัพทีวะรอจุลุนกอลบุฮูมุอัลละกุนบิลมัสยิดีอิซาคอรจะมินฮุฮัตตายารญิอะอิลัยฮิท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคนคนหนึ่งที่หัวใจของเขานั้นมุอัลละกุนมีความผูกพันบินมัสยิดีกับมัสยิดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิซาคอรจะมินฮูเวลาที่เขาออกจากมัสยิดเนี่ยนะครับเขาก็จะมีความนึกถึงคนึงถึงคิดถึงอยู่กับมัสยิดอยากจะไปละหมาดที่มัสยิดอยากจะไปยะติกาฟที่มัสยิดอยากจะไปอ่านกุรอานที่มัสยิดอยากจะไปทำคุณงามความดีไปมัสยิดอยู่เป็นเนืองนิดนะครับเวลาที่เขาออกมาจากมัสยิดเขารู้สึกคิดถึงคนึงหาแล้วก็ยังไงครับ คิดถึงจนกระทั่งอะไรฮัตตายารจิอาอิลัยฮีจนกระทั่งเขาเนี่ยกลับไปที่มัสยิดคือคนพวกนี้คือคนกลุ่มนี้เป็นคนที่มีความผูกพันอยู่กับมัสยิดอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะทำกิจการใดทำภารกิจใดเวลาถึงเวลาละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดนะครับเขาก็จะไปร่วมละหมาดญะมาอะห์คนประเภทนี้ครับเขาเรียกว่าเป็นบุคคลที่มีหัวใจผูกพันเกี่ยวโยงอยู่กับมัสยิดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสถานที่ที่ประเสริฐที่สุดบนหน้าแผ่นดินนี้ก็คือมัสยิดนั่นเองคนคนนี้จะได้รับร่มเงาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์บุคคลประเภทต่อมาครับวะรอจุลุนซะกะรัลลอฮะคาลียัน ฟะฟาดัตไอนาฮูบุคคลประเภทต่อมาบอกว่าคนที่อะไรครับเขาลำลึกนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเวลาที่อยู่แบบโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่แบบคนเดียวเนี่ยนะครับฟาฟาดอตไอนาฮูน้ำตามันก็จะล้นจากสองตาของเขา นะครับก็คือคนที่นึกถึงอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลานึกถึงสารภาพผิดในบาปและความผิดของตัวเองกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดเวลาดังนั้นคนคนนี้จึงมีหัวใจที่บอบบางบุคคลคนนี้เป็นคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขาได้รับร่มเงาใน ร่มเงาในวันกิยามะห์นะครับและประการต่อมาบุคคลประเภทต่อมาครับ วะรอจุลุนดะอัตฮุอิมรออะตุนซาตุมันซิบินวะญะมาลินฟะกอละอินนีอะคาฟุลลอฮ์ ร็อบบิลอะคาฟุลลอฮะร็อบบิลอาละร็อบบัลอาลามีน นะครับแล้วก็บุคคลประเภทต่อมาที่ท่านนบีสัญญาเอาไว้บอกว่าบุคคลคนนี้นะเมื่อมีหญิงงามนะครับเป็นหญิงสาวขาวสวยหมวยเอ็กเลยนะครับตามหะดีษบทนี้ที่บอกว่าซาตุมันซิบินหรือว่าญามาลินมีความสวยนะครับถ้าจะเป็นบรรเราสมัยนี้เด็กรุ่นใหม่ๆก็ขาวสวยหมวยเอ็กประมาณนี้แหละครับมาทำอะไรพี่น้องดะอัตฮูมาเรียกร้องเชิญชวนเขาบางนะไปเที่ยวกันนะครับไป ไปเดินห้างกันนะไปนอนกันนะครับพี่น้องครับตรงนี้แหละนะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนผู้ชายคนหนึ่งเด็กหนุ่มคนหนึ่งเวลามีผู้หญิงสวยๆงามๆมาเชิญชวนไปทำไม่ดีไม่ร้ายด้วยเนี่ยนะเขาก็จะกล่าวปฏิเสธกับผู้หญิงคนนั้นอินนีอาคาฟุลลอฮะร็อบบัลอาลามีนแท้จริงตัวฉันนั้นมีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าแห่งสากลจักรวาล กลัวอัลลอฮ์ไม่ไปฉันไม่ไปขอตัวก่อนเป็นการปฏิเสธการเรียกร้องเชิญชวนจากสาวรูปงามนะครับมียศถาบรรดาศักดิ์สูงส่งคนคนนี้แหละครับที่กล้าปฏิเสธนะสาวงามในดุนยาเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขาได้รับร่มเงาในวันกิยามะห์นะครับและบุคคลประเภทสุดท้ายก็คืออะไรครับคนที่อะไรครับวะรอจุลุนตะซัดดะกุบิซอดะกะตินฟะอัคฟาฮาฮัตตาลาตะอะละมะชิมาลุฮูมาตุนฟิกุยามีนุฮูท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคนคนหนึ่งที่เขากระทำการบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการที่เขาปกปิดสิ่งที่เขาบริจาคทานฮัตตาจนกระทั่งลาตะอะละมะชิมาลุฮูมือซ้ายของเขาเนี่ยบริจาคนะครับ ขอมาอัฟครับ มือซ้ายของเขาเนี่ยไม่รู้ไม่ทราบเลยไม่รู้เลยนะมาตุนฟิกุบิยามีนิฮีว่ามือขวาเนี่ยบริจาคอะไรไป ดังนั้นตรงนี้เขากำลังจะโฟกัสให้กับท่านพี่น้องได้เห็นว่าในประโยคสุดท้ายในวรรคสุดท้ายบุคคลที่จะได้รับการ ได้รับความร่มเงาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ก็คือคนที่บริจาคทานแบบปกปิดไม่โอ้อวดไม่มีความนะครับอยากจะได้รับการนิยมชมชอบจากสังคมดังนั้นตรงนี้ครับนักวิชาการจึงหยิบยกหะดีษบทนี้เพื่อที่จะมาอธิบายให้เรารู้ว่านี่แหละคือสิ่งที่เป็นความดีงามสำหรับใครก็ตามที่บริจาคแล้วก็ปกปิดในสิ่งที่เขาบริจาคเอาไว้ส่วนใครจะบริจาคแล้วเปิดเผยก็เป็นสิ่งที่ศาสนาอนุญาตและไม่สามารถตำหนิได้เพียงแต่ว่าอย่ามีเจตนาที่โอ้อวดเท่านั้นเองครับดังนั้นพี่น้องครับอายะห์อัลกุรอานโองการที่271เป็นโองการที่ส่งเสริมให้พวกเรานั้นทำการบริจาควันนี้พี่น้องลองตรวจสอบตัวเองนะครับวันนี้พี่น้องลองถามตัวเองถามสามีของตัวเองถามภรรยาของตัวเองว่าวันนี้เราทำซอดาเกาะห์กันหรือยังถ้าไม่รู้จะทำซอดาเกาะห์ให้กับที่ไหนทำซอดาเกาะห์ให้กับวิทยุเสียงอิสลามอินชาอัลลอฮ์นะครับเพื่อที่จะได้ทำงานเผยแผ่ศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อไปโดยด้วยกับความราบรื่นครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับจากลากับท่านพี่น้องด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ครับวัลลอฮุวะลียุตเตาฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม